นี่ครับ พบเราแล้วครับกับช่องพังทองเงินช้างไทยครับ มาดีนะครับมาดูทองเงินวันนี้ครับอาบน้ำไม่ทันเลยนะครับ วิ่งมาหาน้องครับน้องอันดา ดูครับ ดูครับ ทำอะไรกันครับ เอาแล้วครับ น้องทองเงินของเราครับกับน้องอันดาครับ นี่ครับความรัก ป้ากับหลานครับ อาบน้ำไม่ทันเลยนะครับวิ่งขึ้นมาเลยครับ เอาแล้วครับ ดูครับ ปล่อยให้หลานนะครับ จับเล่นเลยนะครับ ความรักน้องอันดาครับ ป้าทองเงินครับ ดูครับ ปล่อยไว้ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับทั้งวันนะครับไม่ไปไหนนะครับ หญ้าก็ไม่กินนะครับ ตอนนี้ทองเงินของเรานะครับ ก็เรียกหาเพื่อนซีครับน้องลักกี้ครับ อันนี้ยังไม่ขึ้นมาเลยครับนู่นครับยังไม่ได้ขึ้นมาเลยครับอยู่อยู่ข้างล่างหมดครับขึ้นมาแต่คุณยายทองจันทร์ของเรานะครับเชือกเดียวนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นมาครับสักเชือกเลยครับเมื่อกี้ ทองเงินของเรานะครับอาบน้ำไม่ทันเลยนะครับวิ่งขึ้นมาแล้วหาน้องอันดาเลยนะครับ หลานรักเลยนะครับ วิ่งขึ้นมาหาหลานรัก อาบน้ำเกือบไม่ทันเลยนะครับเมื่อกี้ครับ ครับไปแล้วครับ จะไม่ไปไหนเลยนะครับน้องทองเงินของเรานะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่แบบนี้ครับ ให้น้องจับเล่นนะครับ นิ่งเลยนะครับนิ่งเลยครับนิ่งยิ่งกว่า อยู่กับควานอีกครับ แต่ว่าอยู่กับน้องอันดานะครับปล่อยแบบนี้ครับ นิ่งก็อยู่กับควานเลยครับ ทองเงินถูอะไรลูกระวังหักนะ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นมาเลยนะครับยังไม่ขึ้นมาเลย ยังไม่ขึ้นมาสักเชือกเลยครับเชือกขึ้นมายายทองจันทร์เชือกเดียวนะครับ เพื่อนๆก็ยังไม่มาเลยนะครับ ทองเงินของเรานะครับ อาบน้ำไม่ทันเลยนะครับวิ่งขึ้นมาจูเลยนะครับเมื่อกี้ครับ นี่ครับ พอควานอาบน้ำยังไม่เสร็จเลยนะครับวิ่งขึ้นมาก่อนเลยนะครับ รีบมาหาหลานนะครับดูหลานนะครับ เออ หลานหยอกแรงครับหยอกแรงครับอันดา นี่ครับความรักครับความผูกพันระหว่าง ป้ากับหลานนะครับน้องอันดากับทองเงินครับ ดูครับ ความรักครับความผูกพันนะครับ เดี๋ยวพ่อควานจะ มาฟังนี่ครับมาเร็วเร็วตรงกันเร็วตรงกันเร็วเร็ว ตรงกันเร็วเร็วเร็ว ตรงกันมานี่เร็วตรงกันเร็ว ตรงกันเร็ว ตรงกันเร็ว เรียกก็ไม่มาแล้วก็ต้องเงินมาเร็ว ต้องเงินเลย มานี่เร็ว เรียกไม่มาแล้วครับพ่อควานเรียกไม่มาแล้ว สงสัยจะอยู่กับน้องแล้วครับ เอาเงิน มานี่เร็วลูกไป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 กินยาเร็ว ยาก็ไม่หิวแล้วนะครับตอนนี้ กินยาเร็ว นี่ครับ สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับอันดาสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว นี่ครับ ความรักครับ นิ่งเลยครับนิ่งเลยครับนิ่งสนิทเลยนะครับไม่กระดุกกระดิกเลยน้องทองเงินของเราครับถ้าได้อยู่กับน้องอันดานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับดูครับ ยาก็ไม่กินนะครับนู่นครับปล่อยให้น้องอันดา จับเล่นนะครับดู นี่ครับ น้องอันดาของเราก็ หยอกเก่งด้วยนะครับหยอกเก่งมากเลยนะครับ รู้จัก อ้อล้อด้วยครับดูครับดูครับดูครับ เออ <laughs> เงิน ครับดูครับดูครับ ดูครับสวยงามมากๆเลยนะครับตรงนี้ครับบรรยากาศ ให้น้องนะครับเข้าไปอยู่ในปากเลยนะครับ บรรยากาศ นี่ครับภาพสวยงามมากๆเลยนะครับภาพสวยงามมากๆเลยครับ ยอมทุกอย่างนะครับเพื่อน้องอันดานะครับ เออ ดา มานี่มา ครับ ดูครับ ความน่ารักนะครับความน่ารักของน้องๆช้างนะครับ ก็ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับช่องทางช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับทาง YouTube นะครับทาง YouTube นะครับเป็นกำลังใจให้น้องทองเงินด้วยนะครับเออ เออเออ อันดามา เป็นกำลังใจให้ ป่าแล้วครับป่าแล้วครับ มั่วแล้วครับมั่วแล้วครับ เอาแล้วครับ นี่ครับความรักครับความรักความ ไก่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  น้องอันดาวิ่งไปวิ่งมาเลยนะครับนะครับวิ่งไปวิ่งมาเลยนะครับ ของเราก็ถูใหญ่เลยนะครับ
จะโยนหนึ่งขวา
ดูครับไอ้ ดูครับ ความรักครับ รักกันมากครับป้ากับหลานนี้ครับ จะมีอีก น้องลักกี้เชือกนะครับน้องลักกี้ยังไม่มานะครับตอนนี้น้องลักกี้ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวครับเอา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 น้องอันดาทำอะไรนะครับ น้องอันดาจะนอนนะครับแต่ทองเงินไม่ให้นอนนะครับ แทงไปเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย น้องทองเงินของเรานะครับเริ่มแล้วครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง YouTube ให้ช่องพังทองเงินด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตให้น้องๆน้องทองเงินกับ น้องอันดาให้ดูนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม